กราบสวัสดีผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับ คลิปนี้ผมมีของดีมาให้ชมกันอีกแล้วครับ เป็นของดีหายากครับ สีขาว หลายๆท่านต้องการมากถามหากันมามากนะครับ เป็น ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก ครับ สีขาวครับ สวยเลย ถามหากันมาเยอะมากครับ ส่วนใหญ่แล้วรถที่เข้ามาจะเป็นสีบรอนซ์เงินถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่นี่สีขาวครับ ถามหากันมาเยอะมากครับ พาชมภายนอกกันเลยครับผมสีสันสวยงามครับ ไฟหน้าไฟท้าย ไม่มีขุ่นหมองครับ ทีเด็ดของคันนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะสีขาวที่หายากอย่างเดียว ลูกค้าซื้อไปนะครับ ได้ยางใหม่เลยครับ ปี สองพันยี่สิบ กันเลย ใช้ได้อีกยาวๆครับภายในอาจดูมอมแมมไปสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ รถเพิ่งเข้ามาเลย ยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แต่เดี๋ยววันส่งมอบเราทำให้เรียบร้อยแน่นอนครับ ไมล์คันนี้ก็ไม่เยอะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามากันด่วนเลยนะครับผม ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในหัวข้อนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป